เขาก็กลับฝั่งดิ
ไหนขึ้นไหน
ตั้งอะไรกันตั้งไม่ถูกแล้ว
เอาเอาให้มันหมุนได้แล้วไง
อ่ะมันหมุนแล้วอันเนี้ย
เอาเอาหมุนหมุนดิ
กระป้องไม่หมุนอะไรเมื่อกี้
เอา
หมุนกล้องไงก็หมุนอีกฝั่งแค่นั้นแหละจะเอาพอตรงไหน
อืมหมุนอีกฝั่ง ไม่เห็นพระทำไม
คืออะไรตรงท้ายด้วยเลย
เออ ไม่เห็นพระทำไม
ใครกำลังทำยังไงมันจะเอาเห็นอะไรอ่ะ พี่น้องเอ้ย
เอาฝั่งกล้องเมื่อกี้ที่มันชัดแรก
พี่น้องเอ้ยอะไรไม่มีคนมาดูเลย
เดี๋ยวก็รู้มีคนมาดูไหม
แต่หน้ารถอะ
เอากล้องทำไมมันต่ำจัง
ตั้งดิ
พี่น้องอย่าพึ่งเด้อครับพี่น้องตั้งกล้องก่อน โอ้ยตั้งบ่ได้พี่น้องผมมีขาตั้งคือแตะกอน เอาเอาขาตั้งนั้นมา ข้างหลังรถอ่ะ เดี๋ยวตั้งกล้องใหม่ก่อนครับพี่น้อง ตั้งดีๆก่อน กำลังสิยางเดินทางไป โอ้ยยากหลาย ไอตัว ไอ้นั่นมันไม่ได้เอามาลูก สวัสดีสุขคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้สิ ไปหาลูกสาวก่อน ลงทำไม อะไร โอ้ โอ้รถพอจะตับจะดับเป็นไรวะ สวัสดีครับ ยังตั้งกล่องไม่อยู่ลูกพี่ <laughs> ยังหาวิธีตั้งไม่อยู่เนี่ยในรถมันไม่มีตุกเกาะ โอ้ย เอาลูกชายดูดิ เอาขึ้นได้ปะ รถสีแลนไปเรื่อยๆ ไปลงมาเลย สวัสดีครับ คือรถผมก็แปลกๆเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวนึง หลายเรื่องเลยตอนนี้ มาทำตอนเนี้ย <laughs> ฮะ สวัสดีแทนพ่อนะลูก
เอาเลยครับก็สวัสดีพี่น้องชาว <laughs> อะไรเลย เสียงรถเสียงรถมันเข้า เอาไม่เชื่อถึงพ่อพ่อไม่มีไม่ใช่
เอ้ยไปเฮ็ดรถ รถมันมีปัญหามันสั่นๆเพิ่งไปเฮ็ด ไอ้นั่นใหม่ๆเมื่อเมื่อวานเนี่ย
ให้หนูจับเหรอ ให้หนูจับ
ประมาณประมาณสิบสิบห้านาที
ให้หนูจับเนี่ยนะ
เอาหูฟังพ่อเหรอลูก ไม่ได้มาเหรอ ตายเลยไม่ได้เอาหูฟังมา
ให้หนูจับเหรอ
เออก็พูดดิ <laughs> ไม่มีขาตั้งไงลูก
เดี๋ยวนะ
อืม
อ่าเสียงรถไม่มีละ เสียงรถไม่มีแล้ว
คุยครับ เอฟ ซี ลูก
ต้องเชื่อยังว่าพี่เห็นอะไร พี่เป็นของนำหน้าไง ไม่เชื่อ
พ่อเลยไม่ได้คุยเลย
ตั้งตรงๆคนดูตาลาย
ตรงตรงยังไง
มันเอียงอ่ะ
อ่า อย่ารีบดิ
ไปเข้ามากับบอท่านติดตามกับฝากกดติดตามเด้อครับ
ปั่นนะเจ้าเข้าเลย
ของานนี่สักหมื่นหาเด้อครับ
เสียง เสียงเสียงเข้าเสียงเข้า
พ่อไม่ได้นั่นหรอ มันมันมันโอเคไหมลูกดูกล้องกล้องแล้ว
เอ่อมันประมาณสามสิบเฟรมมันมันมันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แต่ว่ามันก็
ตั้งได้ป่ะ
มันต้องตั้งก่อนขึ้นไลฟ์สิพ่อ
อ๋อตั้งก่อนขึ้นไลฟ์
เออ ต้องตั้งก่อนขึ้นไลฟ์ หรือเปล่า
ตั้งดูดิตั้งได้ป่ะก็ไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่ได้ ต้องตั้งก่อนขึ้น มันก็จะ
ถ้าป้องไม่ถือก็มา จ้องหน้าพ่อ คือพ่อคุยกับ เพื่อนๆไม่ได้เลยอ่ะ
ดูดิคนเยอะปะ
เจ็ด
พี่น้อง พอดีมนโมมี่โตติดรถมือนี่บ่ได้เอามาลืมเผาหลาย มันโมมี่ตัวติดรถก็เลยกลายว่าต้องใส่นั่นไอ้ถือเอาแต่ก็บ่ได้ถือเองดอก คันขับรถนำถือนำมันบ่ได้ดอกเนาะ
ไม่พอ
อ่านอ่านมีคอมเมนต์ไหม
ไม่พอ
อ่าน
ควัน
โอ้รถข้างหน้าพี่น้องควันดำนะ กำลังไปเด้อแบบพี่น้องไปหูมองจอดรถบอกแน่ครับพี่น้อง ใครไปก่อนนะ
อืม
ก็อยู่หลัง
ก็ก็ดูนะ
ก็ดูดีดูข้างหน้าไม่ได้ไกลมากเลย
ก็เอ้ยเอ้ยอย่าลุกเลยอย่าลุกเลย
ต้องไปหาจอดรถมองได้บุเนี่ยยางไก่เด้อลูก เมื่อกี้พ่อไปเอาน้ำยา แอร์ออกอีกแล้วเนี่ย ช่างบอก ที่มันรอบมันตกอ่ะ เนี่ย ยังตกอยู่ ต้องไปหาช่างใหม่ อาจจะบ่ได้เว่าเท่าใดเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวไปถึงพุ่น ถ้าเบิ่งว่าสิไลฟ์สดหรือจังใดดีต้อง ว่าเน็ตสิได้บ่ ต้องเบิ่งเน็ตก่อนนำคันเน็ตไล่ได้ดีก็เอาไล่เลยคันเน็ตไล่บ่ได้ก็ อาจสิต้องทายเอาเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าพอไปเยอะถึงพุ่นแล้วมันคนสิหลาย มันอาจสิเน็ตอาจสิ สู้กัน เดี๋ยวพ่อต้องไปเติมแก๊สตรงโน้น เดี๋ยวอาจสิไป อนุสาวรีย์แล้วอาจสิตีแล้วงานนั่นก็อาจสิไปเซ็นทรัลต่อ
เฮ้ยเราก็ไม่อ่านแชทให้เขาเลยอ่ะโห เขาขับรถอยู่
อ่านไม่ออก
คนอ๋อนี่ คนเริ่มมาแล้ว ที่หน้างาน อ่าใช่
คน มีเวลาก็ไปก่อนแมนอยู่ครับพี่น้องไปถ่าอยู่ มัน เบิ่งบรรยากาศน้ำทายน้ำสิ คันไปเนี่ยจะคันไปก่อนไม่อย่างเดียว ไล่สด เพราะไอ้หลาบ่ทันมา คุ้มแล้วเนี่ยสามร้อยแล้ว นี่ก็เพิ่งออกจากบ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเติมแก๊สสักหน่อย เออ ดูมันนอนไม่อิ่มมันวะ ก็แชร์พ่อเลยพ่อยังไม่แชร์เลย เห็นไหมที่กดแชร์
แชร์ไปไหนอะ
แชร์ไปเพจพ่อเลย
ทำยังไง พี่บอล
โคโรกากิ
แชร์ ไหน
มีกี่คนแล้วคนมาดู
เจ็ดคน
เออมันแชร์เพจนี่หว่ามันไม่ใช่แชร์ เพจเฟซถ้าเฟซอะคนจะเยอะ นี่เพจพ่อคนยังไม่ พอดี เราจะให้ได้ให้เขาไปติดตาม ต้อง เอฟ ซี จะไม่ค่อย
ร้อยไลฟ์ค้าง
ไลฟ์ค้างเลยนะ
ค้างแล้ว
ปัดไปทำเมื่อกี้
แชร์ทีเดียวค้างเลย
ครับ
นี่ค้างไปแล้ว
ลงขึ้นหน่อยไหม
พี่น้องเป็นยังมันพี่น้อง
อุ้ยไปคนนี้ก็อยู่ในเดียวกัน
เออมันค้างไปแล้ว ลงนี่
พ่อกดยังไงมันค้าง
ขอเห็นล่าสุดไว้ก่อนกดแชร์
ก็ให้กดแชร์เมื่อกี้ก็เป็นเลย ลงมาลงขึ้นหน่อย
สามรอบ
อ๋อแชร์มันยังหมุนอยู่ลูก มันยังหมุนเน็ตเน็ตมันยังหมุนอยู่อ่าเข้า
แต่จอมันไม่ขึ้นเลย
ขึ้นปะ
เนี่ยก็ดูอยู่จอมันดำเหมือนกัน
หรอ เป็นอย่างง้อผมมีเวลาเบิ่งเลยนะ มีคนพูดแล้ว
ไม่ดีแล้วหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้มันมันกำลังเชื่อมต่อแล้วก็จอดำ
ไหนเนี่ย
มายัง
ลงขึ้นมาขึ้นมา
ยังอ่ะ
ยังไง
ลงยังไงอ่ะ
ลองดูดิโทรศัพท์ก็เล่นไป
ลงไหน
กากบาทนะบอกออกใหม่แล้วก็ไลฟ์ใหม่
กากบาทอ่ะ